สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องของลายมือมาคุยกันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการจับเงินก้อนแรกในชีวิตนะครับ ว่าคนคนหนึ่งเนี่ยมีโอกาสที่จะได้จับเงินล้านครั้งแรกในชีวิตเนี่ยในช่วงอายุเท่าไหร่นะครับ เราก็จะมาดูกันสำหรับมือนี้นะครับ ได้จับเงินล้านก้อนแรกในช่วงอายุ 35 ปี เราก็จะมาดูกันว่า ส่วนไหนเพราะอะไรทำไมเขาถึงได้จับเงินล้านแรกในช่วงอายุ 35 ปีนะครับ จุดแรกเราก็มาดูก่อนนะครับว่าสิ่งที่เราเห็นในมือนี้ รูปทรงมือนะครับ รูปทรงมือคือจุดแรกที่เราเห็นเลย ก็คือรูปทรงมือเนี่ย จะเป็นมือที่เป็นทรงกรวยนะครับ ก็คือ เป็นยังไง ก็คือจะค่อนข้างนะครับ ตอนปลายจะแหลมเหมือนลักษณะกรวยนะครับ ลักษณะนี้